สกิ่งสิมากินข้าวกับหวานบักอึนะพี่น้อง
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศ <laughs> มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งนะพี่น้องมื้อนี้สาวกิ่งกสิพามาทำเมนู มื้อนี้กับเป็นเซฟคือเก่านะพี่น้องเป็นเซฟอีกนะ วันนี้สาวกิ่งจะพามาทำเมนูลาบเทาว่าซั่นแบบเขาเจ้าสิมาถามอ่ะอหย่างก็ หน่าคือลาบเทานะพี่น้องบ่ฮู้เนาะว่าลาบเทามันแซ่บพี่น้องเขาด่าว่าอีหน่าลาบเทามันแซ่บพี่น้องเขาเอิ้นว่าแซ่บนะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนะพี่น้องสาวกิ่งสิลาบเทาสู่เบิ่งนะวันนี้ แล้วก็จะพาซิมด้วย ก็คืออันแม่เฒ่าของสาวกิ่งนั่นเพิ่นอยากลาบเทาด้วยพี่น้องสาวกิ่งกับปกติก็บ่ได้ค่อยกินไปเลยเนาะลาบเทาก็คืออันบ่ค่อย เลิฟปานใดนะพี่น้องแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะโอเคนะไปพี่น้องสาวกิ่งสิพามาลาบเทาสู่แม่เฒ่ากินเนาะพี่น้องมื้อนี้ เริ่มกันเลยนะพี่น้องก็คือนี่เป็นน้ำที่สกิ่งได้ต้มปลาแดกนะพี่น้องใส่แบบ สกิ่งสิเทตอนน้ำมันร้อนนะพี่น้องอันนี้ก็คือปรุงสดรวยๆมาเลยเนาะเทน้ำลงไปเลยนะพี่น้องเป็นน้ำตอนที่ร้อนๆอยู่นะพี่น้องปรุงมาก็ต้องเทเลยเนาะเพราะว่าเทามันจะได้อัน สุกนะ คาร่นนะพี่น้อง ก็คือต้องคาร่นก่อน ให้เทาสุกนะพี่น้องก็คือน้ำมันร้อนๆเลยนะพี่น้องปรุงมาจากเตาก็ต้องเอามาเทใส่เลยนะพี่น้องเนาะ แกเทาสิบสุกเนาะคาร่นคาร่นค่ะ คาร่นไปประมาณ2 นาทีนะพี่น้องเพื่อให้ฮู้ว่าเทานั้นสุกนะ นี่ คาร่นไปนะ ซูนเบิ่งกันเนาะพี่น้องบางเทื่อคันยังบ่เซาฮ้อนปานใดกับบ่พาวเนาะ เอาสิท่าให้แบบว่า จนก้าว่า เท่าสุกทั่วถึงพี่น้องก็สิทั่วถึงนะพี่น้องเท่ากับน้ำก็ไอเยี่ยมแล้วเนาะ มาแล้วก็เริ่มเอาอันโตนี้ไปใส่เลย นี่ก็คือหอยนะเป็นหอยจูบแล้วก็หอยกว้างบ้างอะไรบ้างก็จะซิมเบิ่งแหน่หน่วยหนึ่ง ขึ้นมาบะขี้นะ เอาลงกันนะพี่น้อง เอาน้ำหอยนะพี่น้องก็เป็นยัง เอาหอยลงไป เอาหอยลงไปนะพี่น้อง คลนก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะ นี่นะพี่น้องคลนไปจนกระน้ำฮ้อนแบบเท้าสิบผ้าเอาหอมกับบักพริกข้าวคั่วอย่างลงนะพี่น้องเพราะว่า มันจะทำให้ หอมนั้นสุกนะ พริกกับสีสุกไปน้ำนะพี่น้อง เพราะว่าเราใส่หมกพริกดิบ โอ้น่าจะได้ที่แล้วนะ แล้วก็จะมาเอาเป็น มะพริกลงไป
บ่ได้ตำคั่วนะบ่เผ็ดดอก
มะพริกดิบนะพี่น้องสาวกิ่งจะไปซอยมาแล้ว อันบักใหญ่เลย แล้วก็ตามด้วยแป้งนัวเล็กน้อยนะพี่น้องเพราะว่าแม่สาวกิ่งนั้น ปรุงน้ำปลาแดกแล้วเนาะก็คือสาวกิ่งเป็นคนต้มแต่ว่าแม่สาวกิ่งเนี่ยเป็นคนปรุงนะพี่น้อง มาเริ่มกันเลยเริ่มต่อกันเลยนะ แล้วก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะ ก็จะใส่โบราณปันไดแต่ว่าโคบๆลงเนาะ แล้วต่อไปก็จะใส่เป็น ตะไคร้หัวไชไคร้แล้วก็มะเขือคืน แล้วก็ ผักแพรวแล้วก็ผักหอมเสริมนะพี่น้อง ก็คือ มีผักบัวน้ำเนาะนี่ผักบัวแล้วก็ผักหอมป้อมเนาะ
ได้ถ้วยมา
ก็อันนั้นเนาะพี่น้อง แบบว่า เอาลงไปเลยเนาะก็คือหั่นไว้โฮมกันเลยนะพี่น้องบนนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเอาลงไปเลยค่ะ เอาลงไปพร้อมๆกันค่ะ บ่มีมักถั่วใส่นะพี่น้องมักถั่วฟักยาวค่ะแหละ ใส่แซ่บเลยพี่น้อง ลาบเทาใส่มักถั่ว แล้วก็คุเรคุเรให้เข้ากันค่ะ
นะคอยจับเธออยู่
แน่นอนนะพี่น้องลาบเทาเป็นอาหารบ้านเฮาเนาะ เป็นอาหารแบบพื้นบ้านเลยนะพี่น้องกินมาตั้งแต่ ปู่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะพี่น้อง เป็นยังไงนะพี่น้องรสชาตินี่ก็คือน้ำปลาแดกนั้นได้ปรุงเกลือแป้งนัวมาแล้วนะพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าจะพอดีไหมเดี๋ยวสาวกิ่งจะมาซิมให้ดู นั่นนะพี่น้องสาวกิ่งก็ได้ไปลอยเอาติ๊บข้าวมาแล้วก็คือต้องซิมกับข้าวเลยพี่น้องสาวกิ่งสิซิมแบบ นั่นเลยเนาะตอนแรกว่าสิอันบอกกินน้ำยายก็คือ อยากอยู่นะพี่น้องก็คือแซ่บๆอยู่ไปลอยซิมมาได้หนึ่งเนาะ ก็คือนี่ หอยตัวบากใหญ่เลยเนาะ ก็จะเอามาเขือคืนอีก แล้วก็ผักหอม กินเท่าในหูซึกคือมีหนวดนะพี่น้องแบบในข้างมันยังนะ มาเริ่มกันเลยเนาะคำแรกรสชาติจะเป็นยังไงมาลุ้นกัน ข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ขออีกคำแล้วกัน ลาบเทานะพี่น้องเป็นอาหารที่กินง่ายตายยากอีหลีนะพี่น้องข่าบ่ตายเลยเนาะ แซ่บ กินยำใดก็ได้เนาะ แต่ว่ายามมีเท่าพี่น้องยามบ่มีเท่าก็กินไม่ได้เนาะ คำที่สองค่ะ คำที่สอง ยกข่าวไว้ทานเนาะ
สิต้มให้
แซ่บแซ่บหลายพี่น้อง มาบัดนี้ สาวกิ่งสิไปเรียกยายมากินลาบเทากันนะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินลาบเทาน้ำเด้อเชฟเชฟลาบเทาชัวหอย
เห็นไหมข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวนะฮะ
ไก่ก็ยังตีนึ่งกันแหละ
จัดไปยายจัดไป ซิมแล้วต้องให้คะแนนน้ำระยะเด้อ
คุมไปเท่าเนาะ
เป็นไหม ข้าว
เชฟรถไปใส่แล้วก็ตายนะ
แซ่บบ่ยาย
เชฟ หอยกว้างก็มีหอยยังก็มี
ให้นางเบิ่งบ่เป็นนั่นนะพี่น้อง เป็นเท่าอัน
เชฟเชฟเชฟ
ป้าข้างบ้านนะมาให้พี่น้องเพิ่นนะมาแต่นาเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
แต่กิ่งบ่ได้ไปงมเท่า งมบ่เป็นเท่าเลยจะมันอยู่บ่ได้นะพี่น้อง เห็นแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเอาสวิงเอา ต้องไปตักเอาเนาะ บ่ได้ไปน้ำข้าเจ้าจะถือกันเท่า ก็คือบ่ชอบปานใดเนาะก็คือยายมักก็คือเอามาเฮ็ดสู่กินแต่ก็แซ่บดีพี่น้องมันมีแซ่บรสชาติแบบ กินเท่าๆนะพี่น้องรสชาติแบบเท่าๆชีวิตเท่าๆว่าซั่นเนาะยายเลย ชีวิตเท่าๆของเฮาสองคน
ทองพันกิน
โอ้ยยายพระจม เอิ้นเองได้วะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินลาบเทาเลยเชฟเชฟเอ้ยเชฟเชฟ เชฟเชฟเชฟว่า
บริโมหรอวะยาย อยู่ยังแม่ บ่ได้คอยไล่มาเดินบ้านพี่เพื่อนนึง
น้ำไก่มา
บ่นัดเชียงติ๊กติ๊กอยู่ ชีวิตเท่าของเราสองคน กินกับข้าวฮ้อนนะพี่น้องแซ่บนัวอาหาร ลาวๆ อาหารแบบพื้นบ้านพื้นบ้านกระดอนนะพี่น้อง พื้นบ้านแต่ไม่ใช่พื้นเฮือนนะพี่น้องพื้นเฮือนนั่นเป็นแป้น <laughs> ไม่นะฮะมันบ่แม่นหมู คันลาบใส่หมักถั่วน้ำเนาะยายเนาะ แซ่บนะ เนาะกับบ่เนาะน้ำยายนี่กันเนาะ
เชฟเมาเชฟ
เผ็ดบ่แม่ บ่ได้เผ็ดพี่น้อง
บ่แซ่บแซ่บ
ตอบเลยคำเดียวแซ่บพี่น้องเมื่อยายได้กินแล้วลาบ่ว่าอย่างเลยแล้วสดใส่เอาขาวใส่สดใส่เอาขาวใส่สดแค่เอาขาวใส่
แซ่บ เยอะ
แซ่บก็คือแซ่บนะไม่โม้ดอกพี่น้องไม่จกตาถ้าจกตาก็ตาก็บอด
แค่บ่มีคือเนาะกระบุ้งกระบ้วยแล้วบ่ บายบายบายอิ่มละ
<laughs> ย้ายไปแล้วพี่น้อง ย้ายไปแล้ว <laughs> พี่น้องก็คือไปกินนัน ลาบเทาน้ำยายมาแล้วก็คือแบบ บ่นั่นเนาะ <coughs> ยังบ่นั่นพี่น้องสกิ้งซิมซ้ำนั่นแหละก็ซ้ำเห็นเลยเนาะสกิ้งบ่มักปานใดเนาะกินลาบเทาสกิ้งสิมากินข้าวกับหวานบักอึนะพี่น้อง <laughs> คือผู้เฒ่าเลยอ้าวหมดมาแต่ใส่ มดมาแต่ใส่ก่อนเอาก่อน นี่พี่น้องต้มหวานบักอึ กินกับข้าวนะพี่น้องกินกับข้าวฮ้อนๆนะเนาะ เอาหมดมาแต่ใส่ก่อน เอาแล้วนะ แซ่บพี่น้อง มากินข้าวน้ำจับกิ้งนะพี่น้อง อาหาร เลี้ยงง่ายพี่น้อง กินกับน้ำหวานก็ได้ แล้วพอแล้วนะแต่อ้วนอ่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บจริงๆนะ มากินข้าวน้ำสาวกิ่งนะพี่น้อง อันนั้นเนาะ วันนี้ค่ะ สาวกิ่งไปเลี้ยงงัวแม่ต้มบานมักอื้ออยู่เพื่อนเนาะ มาก็พอดีกินเลยนะพี่น้อง กินกับข้าวฮ้อนนะแต่ว่ามากับลาบเทาสุดยายกินก่อนเนาะแม่ว่ายายอยากลาบเทาเนาะ ก็พอดีเลยป้าข้างบ้านเพิ่นก็เอาเทามาให้ มื้อเว้นนี้ ไปรับกินตอนค่ำเนาะ แซ่บพี่น้องเลย เขาบอกว่า บ่มีนักกิน มีเป็น หมักหุ่งซุกหมัก หุ่งซุกแล้วก็หมัก ม่วงซุก ก็กินได้พี่น้องกินกับข้าวนะ โอ้แค่แบบ อีกอย่างหนึ่งคือหนังเค็มพี่น้องมัก หนังเค็มนะพี่น้อง หนังเค็มมักนะแซ่บ <laughs> แล้วก็งั้น ของโปรดอีกโปรดโปรดโปรดแบบ number one เลยก็คือบักอึ ว่าสิเฮ็ดเป็นรูปแบบใดมักก็คือ มักแฮง มักจริงๆ มักอึอากะ มันด่าง นะ มัก แต่ว่ามันด่างบ่ค่อยมีพี่น้องมันแก้วนะ ข้าวก็เหี่ยวปากว่าดังโพด <laughs> ยุงกัดพี่น้อง แซ่บพี่น้องมาเลยพี่น้องกินข้าวกับต้มบอนแบบเอ๊ะน้ำซอสเก่งเลย แซ่บ ภาษาเรื่องนึง
ทันแล้วได้ไปหาอะไรแม่อะไรแม่ที่ทำก็
มี10คะแนนนี่เอาไปให้ซาวเลยนะ เต็ม10นะให้ซาวพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่ได้กินแกงหน่อไม้นะพี่น้อง ก็คือต้มกินเดี๋ยวนี้ แล้วกินแกงหน่อไม้แล้ว น้องโบได้เอายานางมาเนาะ วันหน้าจะได้แกงหน่อไม้อีกเพราะว่า แกงหน่อไม้นะแบบ ตะกี้ก็สาวกิ้งกับบ่มักปานใดพี่น้องแกงหน่อไม้แล้ววันนี้พอนักกินบ่มีข้าวกินอยู่หั่นแล้วก็เกิดความชอบนะพี่น้องกระเพาะก็ชอบอย่างแรงเลยเนาะ นี่ก็คือคำสุดท้ายแล้วจะเอาคำใหญ่ๆให้โลกจับโอ้มันโบล้มปาก เอาคำใหญ่ๆไปเลยนะพี่น้องคำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ <gasps> ได้ไหม เก่งเก่งเก่งคือมันหยดเล็กน้อยพี่น้อง <laughs> บอกว่า เป็นคำสุดท้ายยังมาลอยอยู่พี่น้อง อาหามอาหามอาหาม จิบ เอาละนะพี่น้องมาเลยสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องสบายดี บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ